สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักนกเขาใหญ่นกเขาชวาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แม่ค้ามีส่งงานหนึ่งใบค่ะ งานตัวนี้นะคะ พี่เป็นงานเสือหมอบมินิค่ะ งานตัวนี้นะคะเป็นงานลวดสปริงนะคะ โครงเป็นงานสแตนเลสตัวนี้ซี่ซีทีนะคะพี่ ซีทีทีอย่างนี้เลย งานตัวนี้เป็นอกไม้กระพี้เขาควายค่ะ งานประตูข้าง ลูกค้าสั่งขอเป็นคันฟาดไม้ไผ่คอนไม้แจงได้ไหม ได้ค่ะแม่ค้าจัดให้ ลูก ลูกนี้นะคะพี่ลูกค้าสั่งไปพร้อมกับหัวซาวค่ะ หัวซาวนะคะ ถ้าสั่งไปกับงานทางร้านนะคะ ทางร้านจะเจาะอกไปให้ พร้อมใช้งานได้เลย ดันสลักออกค่ะ จะมีรูใช่ไหมคะนำหัวซาวเสียบเข้าไปตรงรู นี่ค่ะ ตรงหัวซาวก็จะมีรู พอเสียบเข้าไปแล้วเราก็ดันกลับค่ะพี่ ดันกลับอย่างนี้เลย ก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ ราคางานใบนี้นะคะ พี่อยู่ที่ชุดนี้อ่ะชุดนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ช่องทางการติดต่ออื่นน้องทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ หรือจะเป็น Facebook ของน้องนะคะ น้องขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะคะพี่ งานสั่งทำ ทำงานตามคิว งานไม่มีปลายทางนะคะ มีเก็บมัดจำค่ะ มัดจำแม่ค้าลงคิวไว้ให้นะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ